โอ้ คุ้มเลยครับ แกคุยถูกคอกันไปไปมาๆแม่งได้หมดเลยอะอันนี้ก็ได้เนี่ย ไอ้นี้เป็นเครื่องเจาะ เครื่องเจาะหลุมครับ อันนี้ก็ให้1,300 1,300จริงก็ให้อยู่แล้ว แต่เครื่องเจาะนี่เกบอกไม่ให้ พอคนนี้มาก็ขอก็ให้ แล้วก็ให้นั่นอีกดู เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ ให้ไอ้ ผานยกล่องด้วย นี่ ได้ผานยกล่องไปด้วยอีกนี่ อันนี้ โอ้ ตายเลย
เหมือนกันแต่นี่ ใหญ่ต้องเล็กๆนั่นเล็กขนาดนั้นมันเป็นแกงส้มอะไร
ไม่ใช่จะรุ่นเดียวกันบ่ป๋า รุ่นเดียวกันบ่
ไหน
ครับ
เนี่ยกำลัง แกเท่าไหร่ไม่รู้
เท่าไหร่ครับ
อายุ 67น้อง
เป็นน้อง
เออ
ป๋าเท่าไหร่
70
70แล้ว
เออ
โอ
แก่ไหม้
<laughs>
พ่อตาผม82ก็ยังขับรถไถนาอยู่เลย
ตอนนี้นะ
ขับรถฟอร์ดแกเสียไปแล้ว
เสีย
แล้วแก
โอ
ไปแล้ว
ขายไปอะดิ
้
68แกขายไปแล้ว
ร่วงด้วยรถอ่ะไม่มีนั่นเลยอ่ะ
นะ
บอกอยากได้ทำไมไม่พูดตอนนั้น
เอาก่อนนี่ก่อนนี่ก็อยากได้
ขายไปแค่ 200,000 เอง
ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำอะไรแล้วนะ ยางมันมีโตหมดแล้วอะ
อยาก
ขายรถไถทิ้ง
อ๋อ
อืม
เออ
พอนี้ปุ๊บตายหาแล้วยางราคาตก
อ่า
โค่นแม่งเลย ลงทุเรียน
<laughs>
ฐานเจ็ดนั่นมันของอะไรไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ละ
มันอยู่ไหนอะไปดูดิไป
ครับ อยู่บ้านแกแหละ
ไกลไหมไกลไหม
โอ้ ไกลฝั่งนู้น
<coughs> ไม่ไกลแล้ว
โอ้ข้าม
ข้ามคลอง
เออไป
เฮ้ย ไปกลางเก็บน้ำ
ครับ ประมาณ
ไปดูก็ได้ไป
2 กิโล
อ๋อ
เออไปดูเดี๋ยว
ไหนก็มาแล้ว
ทางนี้ก็ได้
ไอ้ที่มาเนี่ยเพื่อวันมาเอาผมจะได้มาถูกไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ใช่
อืม
ไม่ได้ว่าเอาไปส่งไปผ่านคูโบต้าเล็กนี้ไปลากได้เหรอ
เอาไป5 อันนะ
เอาไปหมดเลย
มีเปล่ามีสิ
มีเยอะแยะ
เอาเปล่า
อะไรฮะ
เอาดิไปเผื่อเอาดิ
อะไร
พันธุ์ตัวผู้พันธุ์
เออ
ไอ้นี่ตัวฟู
ใหญ่พันธุ์โบราณ
ไม่ได้แกก็แก่ล็อกกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
แหมเอาไว้เขามาเอาไปหมดเกลี้ยงเพราะว่า
ไปมีเยอะแยะ
เออแยะไปเนี่ยไปถุง
เอาไว้เขาฮะ4 อัน
โอ้ยเสียก็ไม่เอาแล้วไปหมด
เพราะ
เอาใหม่ๆกินจนเบื่อ
ว่าเอาหมดก็เกลี้ยง
ไปปลูกเปลือก
แกงส้มมันหอมอยู่แล้วแหละ
บรรยากาศดีนะเนี่ย มองไปดูอะสูงมากเลย
ฮะ
เหมือนเราอยู่บนเขาแล้วเนี่ย
เออเอาสวย
ก็ดูอะ
ทำเลสวย
ข้างหน้านั้นเขาปลูกไว้หลายปีนู่นทุเรียนมันโตกว่าเขามั่งเยอะ
ช้างมา ทุกคืนมั้งแถวนี้
ช้างมานี่เที่ยวเนี่ยเหรอ
นี่หมู่บ้านเนี่ย ช้างมาครับ
เรือโอ้ยตายแล้วเหมือนสนามชัยเหมือนสนามชัยที่ออกข่าวนะ
ใช่ มีช้างเลย เออ
บ้าน
ครับ
บ้านอยู่พนมแต่ไม่ถึงสนามชัย
แกได้ขุดหลุมเป็นแนวลึกอยู่นะฝั่งนั้นน่ะ
โอ
มะพร้า
ติดส้วนยางน่ะนะแกขุดแดนเลย
วลูกใหญ่แท้ มะพร้าว ต้นอยู่ไหนอะมันลูกใหญ่แท้
มาโน่นโน่น
ของเป็นตำหนิ ซื้ออะไรก็จะได้ของเป็นตำหนิเขาบอก รถจะเบี่ยมทำสีอะไรวิ่งไปในบ้านก็เหยียบไม้กระโดดฟาดข้างหมดไปแล้ว
ดู
ที่เราบอกว่าใจของเลี่ยมไม่ได้
เดี๋ยวออกถนนใหญ่นี่ก็ได้
แล้วนำทางไป
ไปทางวัดหินหลุม
โอ้คุยถูกคอแกได้นี่ ได้หลายอย่างเลย
แกบอกว่าแกซื้อ3 ล้านแกขาย500,000แกก็ยังขาย แกมีพ่วง50 กว่าพ่วงเดลเลอร์
เออ โอ้เสียดายเนาะ
แกขายทิ้งหมดแกบอกแกเบื่อเบื่อคนขับเบื่ออะไรเลย
โอ้ย
แล้วอยู่ตรงนี้ไม่รู้จักเขาเหรอ
ครับ
ไม่รู้จักเขาเหรอ
ไม่ผมอยู่ห่างจากนี่40 โลเด
อ๋อ
ผมมาทำงานอยู่นี่แกก็เลยให้มาขุดสระตรงนี้ให้เอาดินไปถมฝาย
โอ้ไม่โค โอ้ไม่โคเราเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ก็เลยได้รู้จักแกแกก็เลยบอกอยากขายคันนี้ ผมก็เลยถ่ายลงขายให้
อ๋อพอดี
ไม่งั้นไม่ได้ขายหรอกอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อพอดีดวงเจอกัน
ครับ อันนี้ก็ตกลงกันแล้วนะครับ จบไปที่ 500,000 บาทครับทุกคน ตอนแรกคือผมต่อราคา คนมาซื้อนี่บอกว่าต่อ55แกตกลงขายนะ550,000ได้ผาน7กับผาน3อันนี้พอมาถึงก็ต่อราคากันเหลือ500,000น่าจะคุยถูกคอกันครับ เหลืออยู่500,000แล้วได้อุปกรณ์เพิ่มอีก โครงปั่นเจาะหลุมกับ ผานชักล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งครับอยู่อำเภอพนมสารคาม เจ้าฟอร์ดคันนี้ไปเดี๋ยวเราตาม เขาไปดู ผาน7 ผาน5ก่อน จบเป็นที่เรียบร้อยคุยถูกคอกันไหม เพิ่งได้ราคาเดียว500,000ถ้วน ได้อุปกรณ์แถม ผานยกล่องแล้วก็ โครงไอ้โครงตัวเจาะหลุมด้วยโอ้ โคตรคุ้มเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะไปดูผ่าน5ครับ <coughs> เขามาแล้วเขาก็อยากเห็นครับเขาอยากดู ประมาณสิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนมาเอา ผมก็จะเอาซูเปอร์เกตมา ขน เอาขึ้น <coughs> เทเลอร์ซูเปอร์เกตไป เอา จบเป็นที่เรียบร้อย โอ้ยน้ำมันเหลือ9 กิโลจะไปถึงไหมเนี่ย นี่มาที่บ้านเกครับ เคยมาทีหนึ่งแล้วกับอาจารย์ชาย นี่ นี่นี่นี่ขอแกแถมคันนี้ด้วยนี่
อันนี้เท่าไหร่
วอลโว่วอลโว่
ขายกี่บาทขายกี่บาท
วอลโว่นี่นี่
ป้ายตำรวจ ป้าย
<coughs> ห่วย โอ้ย ผมก็มาไกลแท้
อ้าว
<laughs> ตัวดำอยู่ตรงนี้เอง
เห่าอยู่ตาแม่มันเลือดเลย
โอ้
ตามันดูตามันดิ
นี่ดีนะผมเห็นมันก่อนเมื่อกี้
ลูกชายก็ไปทำอะไร
ฮะ
ลูกชายก็ไปทำงาน
ไม่รู้ดิ อยู่ในบ้านหรือเปล่า
แฟนกันล่ะ
ครับ
แฟนกันล่ะ
ไม่รู้ผมไม่เคยเห็น อันนี้อะไรเนี่ยใช้
ทำเกษตรแต่ของใช้เยอะนะ
โอ้ยขึ้นอย่างนี้เลย
ไม่ต้องเดินไง
เหรอ
เออ ไม่ต้องเดิน
คันนี้ขายไหมเนี่ย
มันไถเข้าไหมเนี่ย
เพิ่งซื้อมา งานเดียวยังไม่จบเลยเนี่ย
มีไหมเจอไหม
คนงานทำไม่เป็น
โอเคแต่ว่าต้อง
เดี๋ยวมันจะซื้ออีกชุดหนึ่งมาใส่รถไถเล็กกันอีกคันหนึ่ง
ไม่ต้องเดินดีเหลือเกิน
รถ18แรงอ่ะรถไถเล็ก
ไม่เจออะไรไงกระทง
ไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวถามตาแอมคนงาน ผมว่ามันเคยผ่านตานะ
เอาไปขายแล้วก็ไม่รู้
ใช่เขาเอาไปชั่งกิโลแล้วบ่
เออ
เราจะหามันเจอ
เวลาหาไม่เจอ เวลาไม่หา โอ้อยู่ตรงนี้เองนี่หว่า
มากของเหมือนกันนะผมกัน อะไรเนี่ย ผมไม่ใช้นี่เดินไปเจอเดินไปเจอไม่ได้ใช้รีบๆไปเจออะ
ไอตอนใช้นี่หาจนเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
เออรีบๆเลยไปซื้อใหม่เลย
เออ พอซื้อได้ใหม่แล้ว โอ้เดินมา เอ้าอยู่ตรงนี้เอง
นั่นแหละ
อืม เอ๊ะ เพิ่งเคยเห็นนี่นี่
ที่รีดยางแกเป็นรกหมดเลยมันจะรีดยางไม่มียางรีด
ครับ
แล้วให้ผมไปแล้วให้ไปป่ะ
เอาให้อะไรอีก ขออะไรอีก
แล้วจะไปเจาะไงอ่ะ
ไว้คงไม่ได้ใช้ครับ
เออ
แล้วตัวปั่นบนอยู่
นั่นไง
ไหน
ไม่งั้น
ขออะไรอีกแล้วกันนี่
แล้วตัวเฟืองปั่นมันไม่มีเหรอ
มันมีมันเสียไงผมถอดไปซ่อมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
อ้าว
อืม
เอาเดี๋ยวมันมาจะได้เอารถมาใส่ไปเลย
เดี๋ยวหาดูให้อยู่
นี่นะ ตัวเจาะมันนะ
อ่า
โอ้
แกให้ไปหมดเลยหัวมันแกไปซ่อมไว้ได้แกไว้ตรงไหนไม่รู้เรื่อง
หัวมันเป็นมอเตอร์ป่ะ ใช่ไหมเป็นมอเตอร์ใช่ไหม
ไม่เป็นเฟือง
อ้าว อันนี้ยางนี่แถมด้วยไหมเนี่ย
นี่ของคันนั้นเขา
ของกูต้าเลย
ต้าเล็ก ซื้อล้อโยงมาใส่ไง
โอ้ ทำร่องมันทำอะไร
ได้
เจออะไรไม่ได้เลย
นึกว่าจะไปใส่ M 5000ผม โน่นหน้า ใช้ M 5000ดูสองคัน
ผมไปไว้นี่หมดอ่ะ
เหรอ
คุณต้า
มันอยู่คนละที่ละทางมันทำงานยาก
คือ เวลาจะใช้ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะ
ใช่ แต่ก่อนผมไม่ค่อยมาดูแล้วให้คนงาน
อืม
หาบัวให้เจอให้หน่อยนะ
เดี๋ยวถามคนงานให้
มันของ CMT ก็ไม่ใช่ของประโยชน์ก็ไม่ใช่
ของอะไรก็จะหัวไปแล้ว
สาวบัวมันนะ
มีอะไรจะแถมอย่างแถมมาแล้วนะ
มามีแต่ใจครับ
ไม่จะใจนะ
เดี๋ยววันโว้น้อยไปอีกคันนึง
ไหนโล่ตำรวจ
ตรงนี้ตอนนั้นรถพ่วงได้มาอยู่ไหมครับ
ฮะ
รถพ่วงได้มาอยู่นี่ไหม
ไม่
หรือขายหมดก่อนแล้ว
ขายกรุงเทพเลย
ขายกรุงเทพเลย
อ่า
อ๋อ
จะมีรถพ่วงจะมาพ่วง
อาทิตย์เดียวอะขายเสร็จอะ
ฮะ
อาทิตย์เดียวอะ
อาทิตย์เดียว
เออ
อือหือ
ขายราคาหมด
ในอู่มีอะไร ไปหมดอะ
ขายเท่าไหร่เฮีย
ขายหมดฮะ
ขายเท่าไหร่
ขายกัน50,000มีเอ้ย500,000
500,000
อ่า
รถพ่วงนะ
อ่า
รุ่นไหน
รถเบนซ์หัวลากกับอีซู
อ๋อ
เบนซ์300กว่าแรง
โอ้
นิสสัน
ครับ โอ
แล้วก็
้
ไออีซู
กี่ปีแล้วครับกี่ปีแล้วขายไป
3 ปีเอง
ฮะ
ขายไป3 ปีเอง
เพิ่ง3 ปีเองนะ โอ้โห
สงสัยจะเป็นยิงมาดูก็เก็บแรงใหญ่พอดีเลย
อืม
แมลง50 ตัน
เราก็ต้องถ้าไปซื้อใหม่ก็ต้องเอาตัวอย่างไป มันจะได้เข้า ถ้าแกหาไม่เจอ ถ้าแกหาเจอเราก็ไม่ต้องซื้อใหม่
อันไหนครับ
ไอ้บ้องมันไงบ้องผาน
อ๋อ บัว
บัวกา
บัวผาน
ขึ้นไปตู้
โอ้โหนี่
ฮะ
ทำร่องมันมั้งเนี่ยเนาะทำร่องมันเนี่ย
ไม่
ทำรุ่นมัน
ขายกบ
ขายกบยาก
อืม
อะไรมันก็ทำขายได้ให้เราสบายได้ทุกอย่างเนาะ
แต่คนงานมันทำไม่เป็น
อ้าว เราทำเองดิ
ก็เลยจะซื้อใหม่ละ
น้าต้องวางมัดจำไหมถามก่อนต้องวางมัดจำไว้ไหม
ไม่เป็นไร
เช้า29จะได้
ไอ้เนี่ยผมว่าจะซื้อตัวใหม่มา
ตัวใหม่มาเกาะอันนี้นี้
ไปก่อนแล้วไถ เข้าในร่อง
เอามาเกาะหางนี่นะ
เอออันนี้มัน
เอาเราไม่ไหวแล้วก็ขายไปดิ
ฮะ
อืม
เฮ้ย
ขายไม่ได้เอาไปใช้ที่บ้านทำได้ทำร่อง ร่องเลยนี่
ลุยน้ำลุย
อันนี้มันไว้ไถอะไรเนี่ย
นะ
ไถสวนมัน
ยกล่องกบมันไงกบหญ้า ไม่ต้องฉีดหญ้า
แล้วมันไม่โดนต้นมันเหรอ
ไม่โดนมันเข้าในร่องไง
เข้าในร่องพอดี
นี่แต่ก็คูโบต้าได้นะคูโบต้าน้อย
เหรอ
ใช่
โอ้นี่มัน
ล้อโล่ง
คันเล็กไง
ไถแหวกออกเลย
เออที่เห็นเขารีวิว
อืม
ดินเนี่ย
กันเนี่ย
คันเล็กมีอยู่
ไม่ให้มันไถแหวกออก
อ
เอา
กบกบกบ
ืม
ฉีดยาไง
กบไอ้
ใส่กลางแข็งตั้ง
หญ้าไอ้ริมร่องมันแล้วก็พรวนกบดินโคลนมา
สมัยคนสมัย
แล้วถ้าต้นมันใหญ่แล้ว
โคลนมา
กลางปีกเลย
ไม่ได้
มันใหญ่มันก็
คุมแล้วคงหญ้า
พ่นยา
หญ้ามันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่มีนะไม่ขึ้นแล้ว
อ๋อ
ก็ทำมันเละ
โอ้นี่เขาแหวกไถแหวกออกมันจะกบ
อันนี้เขาก็มีพิษฉีดยากลางปีกเหมือนกันเนี่ย
อืม
ฉีดยาข้าวเนี่ยเขามี
ทำเรื่อยเฉยไปสรุปแล้วเดี๋ยวนี้โดรนดีกว่าจ้างมันโดรนไปแล้ว
ใช่เลย
โดรนบินเลย
โดนเลย
ใช้โดรนบิน
ไปโดนดินฉีดยา
หว่านปุ๋ยฉีดยาหว่านข้าวหมด
อ๋อ
ไม่กลัวอย่างเดียวกลัวมันหล่น
ทุกอย่าง
มันโดนเจ้าของก็ซ่อมเอง
เออ
รับจ้าง
ก็ไม่เป็นนะดิ
จ้างเขา
เมื่อเช้านี่ผมก็หว่านข้าวเนี่ยถึงจะมาสาย
เขามีคนรับจ้าง
อ๋อ
อ่ะ
ไร่เท่าไหร่
เสร็จตั้งเกือบ10 โมง
เอาในไร่70 หรือ 80
นัดเสียดินก็จะถึงนี่เที่ยง
บ่
เดี๋ยวหวานไว้ให้
ปุ๋ยลูกนี่50 โลมันยกบินขึ้นเฉยเลยนะ
หว่านข้าวเลย
เหรอ
เดี๋ยวแกนี่มันยกขึ้นได้สบายเลย
โอ้
ให้เดี๋ยวให้คนงานเกี่ยว
โอ้โห
ปุ๋ยลูกไง50 โลใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
เอาลองดูเฉย
มันยกไปทั้งลูกเลยนะ
เทถามทั้งลูกก็ไปหว่านทั้งลูกบินไปหว่านทั้งลูกเนี่ย
โอ้โห
มันที่น้ำท่วมทำอะไรก็ไม่ได้
ไร่เท่าไหร่
มันหว่านไร่ละ80หรือ7
ไร่ละ80วันหนึ่งมันหว่านได้กี่ไร่
ประมาณ
โอ้เมื่อเช้านี้ไปฉีดยาผม50 ไร่ เมื่อวานข้าวเจ้านี้38
โอ้
ไร่
จะดูต้องผานี่
โล
ตอนออกมานี่ฉีดยาผมอีก
แกแต่แกทิ้งอยู่นี้ ทีนี้
90 ไร่
คนงาน
วันเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยไม่ถึงวันฉันมันมาไม่ถึงมันแล้วเป็น
มันได้เป็นร้อยแล้วน่ะ
แค่มาวิ่งมาไม่ถึงนี่เรามันเสร็จไปแล้ว
โอ้โห
แค่ฉีดยา90 ไร่มันลงมาฉีดยามาฉีดยามันไวไง
มากินนั่นแหละ
ฉีดยาหอยเชอรี่อะปูพรม
ครับครับ
ซื้อมากินแล้วมันอร่อยแล้วก็
มันไว
เครื่องหนึ่งเครื่องมันหลายบาทกันเนาะโดรนอะ
หว่านข้าวนี่มันช้า มันก็3-4 แสนกันมาแต่แบตรั่ว70,000หรืออะไรไม่รู้
แบตเตอรี่นะ โอ
4 แสน้ 7มั่งแบตต่างหาก
4 แสน
ครับ
7แบตต่างหากแล้วก็
ลูก
โอ้โห
70,000 กว่า
เครื่องชาร์จไฟเครื่องใหญ่
โน่นแต่กระตกเกือบล้านนี่แหละก็จะหา
ฮะ4 ล้านเหมือนกัน
อืม
ที่ได้
เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วปิกอัพอีกคันหนึ่ง
ครับ
วิ่งใส่ไฟ
มันมีหลายเจ้าเลยป่ะ
เยอะ
หลายเจ้าหลายเจ้า
โอ้
นี่ผมอายุมันเยอะแล้วแมวแล้วถ้ามันรุ่นลูกนี่มันก็
ครับ
มันก็น่าแล้ว
อืมอืมอืม
โอ้วันบินได้ไม่ใช่น้อย
สบายเลย
แต่มันเสียอย่าง